สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เจอกันตอนสายๆนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบสาม ซึ่งหลายคนก็อาจจะหวั่นเกรง ว่าเป็นศุกร์สิบสามฝันหวานหรือเปล่า อย่าไปคิดเยอะครับมันไม่ใช่กติกาของคนไทยเรานะครับเป็นกติกาของฝรั่ง แต่ถ้าเกิดใครจะเชื่อก็เชื่อไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ประเทศไทยน่ารักจะตายครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ไม่มีใครมีสิทธิ์เหนือใครหรอกครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเราไม่ไปปั่น เราไม่ไปหลอก คนที่เขาไม่รู้ ว่าคำว่าสิทธิ์คืออะไร พอละมั้ง <laughs> บอกพอละมั้งนี่น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรนะครับทักทายท่านผู้ชมทุกท่านด้วยสวัสดีนะครับคุณสุชาลี ผมนั่งฟังที่ กกต.เขาแถลง ซ้ายมือเป็นพี่ปอง ขวามือก็พี่บุญยอดผมก็นั่งอยู่ตรงกลาง ฟังจนกระทั่ง ตั้งแต่ เขตกรุงเทพมหานครที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ ไปจนจบที่เขตชลบุรีนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ฟังจนจบเสร็จปุ๊บไม่พอผมฟังประธานต่ออีกเพราะผมรู้ว่าประธานต้องคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในฐานะคนเป็นประธาน ก็ฟังจนกระทั่งจบ ถ้วนกระบวนความ คุณผู้ชมคิดยังไงเออ คุณผู้ชมคิดยังไงเดี๋ยวใส่แว่นกันเลยเดี๋ยวพวกนั้นเข้ามาแน่ไม่ต้องห่วง <laughs> เดี๋ยวพวกนั้นเข้ามาแน่ ฟังกกต.แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงครับท่านผู้ชมครับ อย่าฟังเหมือนกับการอ่านหนังสือแค่แปดบรรทัดต่อปีนะครับ เวลาฟังพวกนี้มันต้องฟังให้ละเอียดแล้วก็ค่อยๆตั้งสติแล้วฟังให้ดีว่าเขากำลังพูดถึงอะไรเรื่องอะไร มันมีกรอบมีการทำงานของมันอยู่ท่านผู้ชม นะคุณผู้ฟังคิดยังไง พอ เสร็จจากกกต.ชี้แจงแล้ว ก็ตัดภาพกลับไปที่จังหวัดชลบุรี คือไม่ยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองเรียกร้อง ท่านผู้ชมครับ ข้อเรียกร้องเนี่ยใครก็เรียกร้องได้เพราะมันใช้อารมณ์ในการเรียกร้องมันไม่ได้ใช้หลักเหตุและผล แต่ถ้าเกิดเราฟังกกต.ที่เขาอธิบายเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ มีข้อร้องเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่สองคืออะไรข้อที่สามคืออะไรข้อที่สี่คืออะไร มีผู้ร้องเรียนกี่คน ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้น ข้อร้องเรียนที่หนึ่งก็ไปสืบหาข้อเท็จจริงมาว่าเป็นยังไงเขาถึงได้ใช้เวลาสองวันไงครับเพราะกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างนั้น ข้อร้องเรียนที่สองเป็นอย่างไร กกต.ก็ไปหาข้อเท็จจริงมา เพราะกฎหมายให้อำนาจเอาไว้อย่างนั้น ข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนที่สามข้อร้องเรียนนะครับไม่ใช่ข้อเรียกร้อง ข้อร้องเรียนที่สามเป็นอย่างไร ก็ไปหาความจริงมา เอาอย่างนั้นมา เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาความจริงทั้งหมดเนี่ยมาประกอบในข้อกฎหมายว่าข้อกฎหมายที่ว่าเนี่ยอนุญาตให้สามารถทำในสิ่งที่ถูกร้องเรียนได้หรือไม่ ก็เช็คไปเช็คมาเช็คความจริงอย่างละเอียดถี่ถ้วนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นการอธิบาย หลักการและเหตุผลจากข้อร้องเรียนต่างๆย้ำนะครับว่าข้อร้องเรียนเนี่ยเป็นกรอบเบื้องต้นที่กำหนดเอาไว้ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นไปตามนี้ตามนี้ตามนี้จนกระทั่งบทสรุปก็คือยุติเรื่องคือยุติเรื่องร้องเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ มนุษย์บางกลุ่มที่มันใช้อารมณ์ ในการเรียกร้องต่างๆอย่างเช่นทำไมนับใหม่ไม่ได้ ก็กรุณาช่วยไปแหกตาดูข้อกฎหมายด้วย ว่าเขาอนุญาตให้นับหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่วันนึกจะอยากจะขอให้นับก็ขอให้นับเพราะกูไม่พอใจ อย่างนี้มึงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับ กฎกติกาเขามีไว้ให้เคารพนะครับเขาไม่ได้มีไว้ให้แหกด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก อย่าทำตัวเป็นเด็กนั่นเลยครับเด็กที่แบบเบาไม่ได้ดังใจก็ร้องดีดดิ้น จะเป็นจะตายให้ได้พ่อแม่ไม่รักอย่างงู้นอย่างนี้ สมัยก่อนเนี่ยรู้จักไม้ขัดหม้อไหม ท่านผู้ชมรู้จักไหมครับไม้ขัดหม้อเนี่ย รู้จักไหมฮะ รู้จักไหมครับท่านผู้ชมครับไม้ขัดหม้อเดี๋ยวถามก่อนมีใครรู้จักบ้างถ้ารู้จักแล้วท่านจะรู้ดีว่าอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยร้ายกาจขนาดไหน ผมเนี่ยรุ่นไม้ขัดหม้อโดนจนชินโดนทุกวันตีอยู่นั่นแหละตีจนต้องถามแม่แม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอตีอยู่ได้ <laughs> แม่ก็ยิ้ม มันคือผมเป็นคนอย่างนี้แต่เด็กเล็กนะท่านผู้ชมไม้ขัดหม้อรู้จักใช่ไหมฮะ อ่ารู้จักใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับคนที่รู้จักจะรู้ดีว่าไม้ขัดหม้อมันเป็นยังไง ป๊าบเดียวเท่านั้นแหละครับวิ่งหนีหางจุดตูดแล้ววิ่งไม่ได้เลยนะ พอวิ่งไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยร้องก็ไม่ได้ <laughs> ห้ามร้องอึ๊บเข้าไว้อึ๊บ โอ้ยแม่ผมเนี่ย คือต้องเข้าใจ ผมเนี่ยห่างจากแม่ประมาณอายุประมาณห่างกันประมาณยี่สิบปี นะครับพอเขามีเราปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ มีผมเนี่ยแม่ผมเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดเองนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเองนะ โอ้โหอยู่ในวัยที่พร้อมตีท่านผู้ชมครับแล้วตีหนักด้วย <laughs> เนี่ยผมเส้นลายมือขาดเนี่ยได้จากแม่เห็นไหม เนี่ยเส้นลายมือขาด เพราะฉะนั้นไอ้ไม้ขัดหม้อเนี่ยเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเนื่องจากเวลาเขาทำกับข้าวอยู่ในครัวเพื่อเลี้ยงคนงานเนี่ยนะครับ ใกล้ตัวที่สุดก็คือไอ้ไม้ขัดหม้อนี่แหละ ผมยังเคยเอาเก็บเอาไปแอบเลยแต่แอบไม่พ้นแล้วครับเพราะเขาต้องใช้ทุกวันสมัยก่อนมันไม่มีเตาไฟฟ้ามันไม่มีอะไรพวกนี้ก็ไม้ขัดหม้อนี่แหละท่านผู้ชมโดนจนชินครับ ไอ้ประเภท อะไรก้านมะยมมะยมเด็กๆไม้ขัดหม้อนี่แหละไม้ขัดหม้อด้ามไม้กวาดนี่โอ้โหสนิท หนีก็หนีไม่ได้เพราะสมัยก่อนมันไม่มีที่ให้หลบ หลบเข้าไปในสวนเดี๋ยวก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ดี เออไหนๆก็ไหนๆก็โดนมาซะเลยหมดเรื่องหมดราวไปพอแม่เขาหายโกรธเขาก็หายเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าไอ้น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก ทำเป็นดัดจริตต้องกินข้าวผ่านหม้อไฟฟ้าเท่านั้นมึงรู้หรือเปล่าว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเวลาหุงด้วยเตาถ่านเนี่ยมันจะหอมแล้วมันจะอร่อยขนาดไหน ยิ่งถ้าเกิดหุงด้วยหม้อดินยิ่งอร่อยเข้าไปอีกเพราะมันจะหอมมากนะครับ แล้วก็ไม้ไม้ขัดหม้อเนี่ยหาดขาดไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า นะ รู้สึกผมจะมีเพื่อนร่วมวัยเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> รู้สึกเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ยเออถ้าถ้าใครโดนประจำนี่จะรู้เลยว่าอิทธิฤทธิ์ของมันในขนาดไหน น้ำข้าวอร่อยมากแต่เรากลับให้หมากินเออเวรกรรม นะไว้ใกล้ๆกันนะฮะอ่าต้องอยู่บ้านนอกเลยนะอยู่ในกรุงเทพนี่อาจจะไม่ได้เจอนะครับไม้ขัดหม้อเนี่ยต้องบ้านนอก เพราะบ้านนอกมันหนีไปไหนไม่ได้ไงอยู่ในกรุงเทพจะหนีไปนอนบ้านเพื่อนได้อยู่บ้านเพื่อนได้บ้านนอกไม่มีหรอกครับ มันหนีไม่ได้มันก็ต้องโดนนะโดนก็โดนไปไม่เป็นไรไอ้เราก็ตามภาษาเด็กซะด้วยสิด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ย ไม่งั้นเกิดมาหน้าตาไม่ดีอย่างนี้หรอก <laughs> ธรรมดาครับธรรมดา พอโตขึ้นมาก็เลยไม่ไม่โกรธกัน ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม หยุดใช้อารมณ์ได้แล้วครับ หยุดเถอะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง เพราะถ้าเกิดว่าท่านยังใช้ อารมณ์ของท่านอยู่อย่างนี้เนี่ย มันจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับ สังคมมันอยู่ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกฎหมาย ที่กกต.เขาแถลงเนี่ยมันเป็นแบบฉบับของการอธิบายข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น และกกต.เขาก็มีอำนาจในการวินิจฉัยตามกฎหมาย กฎหมายสั่งให้กกต.มีอำนาจในการวินิจฉัยครับ กกต.ใช้อารมณ์ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ตั้งคำถาม ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วบอกว่ากกต.ไม่ยอมตอบคำถามเนี่ยผมก็ต้องตั้งคำถามกลับเหมือนกันว่า แล้วคุณเป็นใคร คุณจะไปบังคับให้เขาตอบคำถามคุณนะคุณเป็นใคร คุณเป็นผู้สมัครหรือเปล่า คุณอย่าอ้างว่าคุณเป็นประชาชนนะครับเพราะพวกผมก็เป็นประชาชนครับ คุณอ้างบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูที่นู่นที่นี่ได้แต่ทำไมพวกผมบอกว่ามีสิทธิ์ก็จริงแต่มึงจะเข้าไปเสือกกับเขาทำไมล่ะ มันเป็นหน้าที่ของกกตเขาที่เขาต้องดูแลบัตรเลือกตั้ง กฎหมายเขาถึงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไปแตะไงถ้าเกิดประชาชนทั้งประเทศอ้างสิทธิ์ของตัวเองบอกสามารถแตะได้แล้วคิดว่า กล่องบางๆอย่างกล่องที่ใส่คะแนนนับแล้วเนี่ย มันจะทนไม้ทนมือทนตีนของคนที่เขาไม่พออกพอใจได้เลยครับ เขาถึงต้องห้ามยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ ห้ามไม่ให้เราไปแตะไปต้องเด็ดขาด ถ้าเราเคารพกฎหมายเราเคารพกติกาทุกอย่างมันก็จบคนที่เดือดร้อนก็คือผู้สมัครรับเลือกตั้งนั่นแหละ ถ้าสงสัยอะไรอย่างไรเนี่ยเขาก็มีช่องทางให้คุณได้ร้องเรียนอยู่แล้ว ส่งขึ้นไปสิครับ ส่งขึ้นไปตามขั้นตอนครับไม่เห็นจะเป็นต้องมีการปลุกม็อบอะไรทั้งสิ้นเลย